เดินหน้าลำปางสุขทุกด้าน สุขด้านปศุสัตว์ ประชุมติดตามการดำเนินงานโครงการแพะแกะล้านนา จังหวัดลำปาง วันที่ 9 พฤศจิกายน 2563 เวลา 13 นาฬิกา นายสัตวแพทย์ศร ธีปฏิมากร เป็นประธานประชุมติดตามการดำเนินงานโครงการแพะแกะล้านนา จังหวัดลำปาง การประชุมครั้งนี้กรมปศุสัตว์มอบหมายให้คณะอนุกรรมการที่เกี่ยวข้อง โดยมีกองส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์ สำนักกฎหมาย สำนักงานปศุสัตว์เขต 5 กลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศการปศุสัตว์ และกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดลำปาง เข้าร่วมประชุม มีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินการตรวจสอบเอกสารหลักฐานของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้เลี้ยงแพะแกะล้านนา ภายใต้โครงการแพะแกะล้านนาและกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ณ ห้องประชุมสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดลำปาง